ท่าที่สิบสาม เป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตน แก้ตะโพกสลักเพชร แก้ไหล่และตะโพกขัด เป็นการบริหารไหล่ สะโพก และหลัง สำหรับผู้ที่มีอาการปวดหลัง ปวดร้าว ชาลงไปตามขา เสียวแปลบที่หลัง ควรหลีกเลี่ยงท่านี้ ท่าเตรียม ยืนให้ขาทั้งสองข้างขนานกัน หรือเท้าชิดกัน มือทั้งสองจับที่ต้นขา ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับใช้มือบีบนวดจากต้นขาไปจนถึงข้อเท้า จนสามารถก้มแตะหรือวางฝ่ามือลงที่พื้นได้ โดยขาทั้งสองข้างเหยียดตรง ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับบีบนวดจากข้อเท้า ย้อนกลับขึ้นมาจนถึงต้นขา แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ระยะเริ่มต้นอาจแยกขาให้มาก แล้วจึงขยับขาให้เลื่อนเข้ามาชิดกันทีละน้อย ในแต่ละครั้งของการก้มแตะหรือวางฝ่ามือ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง